สวัสดีนะครับสำหรับท่านนะครับที่กำลังมองหานะครับ เมล็ดพันธุ์นะครับ อยากจะมีชวนชมนะครับเอาไว้ดูนะครับเอาไว้เลี้ยงนะครับเอาไว้ฝึกเลี้ยงครับ อยากจะมีชวนชมหลายๆต้นนะครับแต่ว่าก็นะครับอ อยากจะใช้งบน้อยๆนะครับบางท่านก็ซื้อต้นละ สองถึงสามร้อย นะครับ บางทีก็เอาไปปลูกแล้วก็เน่านะครับ ตอนนี้แอดมินก็มีนะครับเปิดแบ่งนะครับเมล็ดพันธุ์นะครับ สำหรับเอาไปเพาะเมล็ดนะครับสำหรับ นะครับเอาไปลองฝึกเพาะเมล็ดแล้วก็นะครับ เอาไปฝึกเลี้ยงนะครับ เพื่อจะนะครับเลี้ยงเป็นรากธรรมชาติหรือว่ารากตะขาบนะครับเอาไปฝึกทำรากตะขาบนะครับยี่สิบห้าเมล็ดสองร้อยนะครับ ทักมาทาง Facebook ได้นะครับสนใจนะครับทักนะครับทักมาทาง Facebook นะครับทักมาหลังบ้านนะครับ นะบางท่านก็นะครับอยากจะได้นะครับหลายๆต้นนะครับแต่บางทีก็นะครับใช้งบเยอะเกินไปนะครับ นะแอดมินก็มีเมล็ดแบ่งปันให้นะครับ สำหรับท่านที่อยากได้เมล็ดนะครับ เอาไปฝึกเพาะดูนะครับ โซโค เขาหินซ้อนดอกดกนะครับ ตอนนี้มีโซโคเขาหินซ้อนดอกดกแล้วก็ มีโซโคนะครับสายใบพุ่มใหญ่ๆนะครับกิ่งยาวๆนะครับ โซโคต้นอ้วนๆกิ่งยาวๆก็มีนะครับ ครับ สำหรับท่านที่อยากจะลองเอาไปฝึกนะครับ เพาะง่ายนะครับเพาะในทรายนะครับ นะครับสามวันก็นะครับ แตกเมล็ดก็งอกแล้วนะครับ นะเพาะในทรายแฉะๆนะเพาะในทรายเปียกๆ นะครับในภาชนะที่ระบายน้ำได้ดีนะครับ เพาะในทรายเปียกแต่ว่าในภาชนะที่ระบายน้ำได้ดีนะครับ วางไว้ในที่ร่มๆก็ได้นะครับนะครับสามวันก็ย้ายลงกระถางหรือว่าย้ายลงถุงชำนะครับ ดินก็ปลูกเป็นดินปลูกธรรมดานะครับตามที่มีขายตามร้าน ขายต้นไม้ทั่วไปนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะลองเอาไปฝึกเพาะเมล็ดดู